สวัสดีท่านผู้ชมช่อง cactus สบายใจสไตล์เรานะครับ วันนี้อยู่ในเวลาค่ำๆช่วงค่ำๆนะครับ มาดูวิธีการผสมดินจากคุณธัญญา อันนี้ผสมดินเพื่อทำอะไรครับ
ปลูกอันนี้
ปลูกต่อเขาเรียกว่า
นมพันเต้า
นมพันเต้านะครับ ลักษณะก็จะเป็นนี้ครับนุ่มๆตามชื่อนะครับ เหมือนนมนะครับ เหมือนไหม เหมือนนมตรงไหน ตรงนี้แหละ นมสาว <laughs> ต้องบอกว่านมสาวนะครับผม ใครที่เป็นผู้สาวผู้แซ่เนี่ยครับ ต้องมีลักษณะแบบนี้นะครับ <laughs> ผสมดินนี่เห็นดำๆนี่มันมีวัตถุวัสดุปลูกอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรบ้าง วัสดุปลูกมีอะไรบ้างในการผสมดิน
ดินก้ามปูร่อน
ดินก้ามปูร่อนก็คือสีดำๆใช่ไหม มีอะไรอีก
แล้วก็เนี่ย หินภูเขาไฟ เบอร์ศูนย์
ดินอะไรนะครับ
หินภูเขาไฟ
หินภูเขาไฟ เบอร์
เบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์ สองอย่าง
เวอร์มิโคไลท์
อีกครั้งครับ
เวอร์มิโคไลท์เพอร์ไลท์
เวอร์มิโค เวอร์มิโคไลท์โคไลท์
ได้เลยวะ
ตามนั้นแหละครับ <laughs> ใคร
ไม่เอาเลย
ข้อมูลถูกผิดก็ขออภัยด้วย ใครที่รู้ก็แนะนำ
ไม่เอา เวอร์มิโคไลท์ไอตัวนี้ไม่ต้องเน้นโปร่งมากหรอก
อืม อันนี้เราปลูกที่จริงตอพวกนี้ปลูกกับดินอะไรก็ได้นะครับ แต่เราผสมดินนี้มันก็จะโตได้ดีกว่าเดิมใช่ไหมโตได้ดีกว่าเดิม
อ๋อชื่อเวอร์มิโคไลท์
เวอร์มิโคไลท์นะครับ นั่นแหละ
เออ
สามอย่างใช่ไหมครับ สามอย่างนะที่รักเนาะ
เพอร์ไลท์ด้วยผสมไปก่อนหน้านี้ละ
อืมเนี่ยมันก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละ ความโปร่งก็นิดหน่อยปานกลางใช่ไหม
ใช่ ใช่เพราะจริงๆแล้วนมพันเต้าอยู่ในตระกูลตอนะ
อืมอันนี้ก็คือสภาพโรงเรือนเรานะครับ ต้องไม่พูดสภาพสิต้องพูดว่าบรรยากาศ <laughs> ที่จริงก็สวยๆนะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมารีวิวให้ดูว่า มันเป็นยังไง มีใช้อะไรทำในการได้โรงเรียนนี้มา มีอะไรบ้าง วัสดุอุปกรณ์
อันนี้
นี่ครับ
สตาร์เกิลจี กันแมลง
กันแมลง
ที่ใต้ความชื้นสูงแมลงเยอะ
อันนี้อยู่นครศรีธรรมราช
ใช่
ฝนตก
แทบทุกวัน เมษาแล้วเนี่ย
ทุกสัปดาห์เลยนะ
นี่เราปลูกรวมเพราะเราจะชำราก ประหยัดพื้นที่
อันนี้ปลูกไว้สวยๆหรือ
ไม่ชำรากก่อน
ไว้ใช้
อันนี้ปลูกสวยๆไม่ใช้อันนี้
สวยๆนะไม่ได้กราฟอะไร
เพราะว่า ใช่ไม่กลับไม่กลับเพราะชอบนมพันเต้า
รดน้ำยังไงบ้างตอนนี้
อุ้ยเรารดวันเว้นวันนะถ้าเป็นตอแต่ว่าแต่เนี่ยปลูกใหม่ๆเนี่ยจะยังไม่รดน้ำประมาณสามวัน
นมพันเต้า
น่ารัก เดี๋ยวให้สวย
อันนี้เป็นอะไรครับ
ๆดินเผา
ดินเผา
ใช่ ที่สวยหน้า มันเหลืออยู่
อันนี้เอาไว้พยุงใช่ไหม
พยุงด้วยแล้วก็สวยงามด้วย
พยุงนะครับ
เสร็จแล้ว
โอเค
ความสุขของเรา ก็ตั้งไว้
ครับ นี่แหละ เราก็จะผสมกับตออื่นๆไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูต้นที่ปลูกมาแล้ว
นี่นะครับ พื้นที่ก็ไม่เยอะนะแต่ว่า
นี่รากเดินละ
แต่ว่าก็ดูเหมือนใหญ่นะเพราะว่า
รากเดินดีละ
แน่นแล้วใช่ไหม
ใช่
แน่นตึ๊บเลยเนาะ แล้วก็ทำไว้หลายต่อแล้วเนาะอวบๆทั้งนั้นเลย แต่ไอชุดนี้ทำใหม่นี่ ยังไม่อวบเท่าไหร่
ไม่มันเพิ่งปลูกไง
เพิ่งปลูก
นี่ไงเพิ่งตัดมา เมื่อสามวันที่แล้วตัดมาจากต้นนี้
โอ้ต้นใหญ่เหมือนกันนะอันนี้ก็คือยอดมันนะที่เราทำ
ต้นแม่ ใช่เนี่ย
นมพันเต้า
ตัดมา สามตอน
ไอ้ขาวๆข้างบนนั่นคืออะไร
ปูนปูนขาว
ปูน ปูนเคี้ยวหมากไงนะ
ใช่ใช่เออปูนกินกินหมา
เอาไว้ทำอะไรครับ
อืมกันเน่าน่ะ
กันเน่า
แผลไง
แผลแห้งเร็ว แห้งเร็วเนาะ นี่แหละพวกตอสามเหลี่ยมอะไรพอปาดปุ๊บมันจะมีน้ำใสๆออกมาใช่ไหมแล้วก็ปูนป้ายไว้ใช่ไหมมันจะแห้งเร็วเนาะ มัน บางทีถ้ามันชื้นมันก็จะขึ้นราเนาะ ราขึ้น แย่ขึ้นราเสียขึ้นราก็ กระโดดขึ้นหลังรา <laughs> ราขึ้นเออต้องพูดอย่างนี้โอเควันนี้ก็พามาดู นมพันเต้าผสมดินปลูกแค่นี้นะนี่แมว กลัวหมา โอเคแล้วพบกันใหม่ฝากติดตามด้วยนะครับอยากรู้อยากถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย